สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันนึงนะครับ ท่านผู้ฟังน่าจะรู้จักคำว่า KPI ใช่ไหมฮะ Key Performance Indicator ผมว่าคำนี้น่าจะเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายแล้วล่ะฮะในประเทศไทย โดยเฉพาะธุรกิจนะครับที่จะต้องมีการประเมินผลบริหารผลงานอะไรต่างๆ เวลาคุยกันหรือไปถาม HR หรือองค์กรหรือผู้บริหารนะครับ ว่าองค์กรของเรามี KPI ไหม ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่ามี พอถามต่อไปว่าเราเอา KPI มาใช้ทำอะไรบ้าง คำตอบส่วนใหญ่เลยนะฮะ ผมถือว่า 90% เลยคือเอามาเป็นเกณฑ์ในการประเมินผลงานไง เพื่อให้มันมีความเป็นธรรม มีตัวเลขวัดชัดเจน แล้วพอถามต่อไปอีกนะฮะว่าแล้วเอามาใช้ประโยชน์อะไรที่มันมากกว่านี้หรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มนิ่งไปละ เริ่มคิดไม่ออกว่าเอ๊ะ บางคนก็ถามกลับนะ เฮ้ย มันทำอย่างอื่นได้ด้วยเหรอ ท่านผู้ฟังคิดยังไงครับ เกี่ยวกับ KPI ถ้าเราเอา KPI เนี่ยมาใช้กันอย่างจริงจังนะฮะ ออกแบบวิธีการใช้งานอย่างถูกต้อง ตรงตามหลักการที่มาที่ไปของมันเนี่ยนะฮะ ผมว่าเราจะได้ประโยชน์จากเครื่องมือตัวนี้เยอะมากนะครับ มากกว่าที่เราเคยคิดไว้ด้วยซ้ำ เราลองมาดูนะฮะว่า KPI นอกจากจะเอามาแค่เพียงประเมินวัดผลงานตามให้มันเป็นตัวเลขแล้ว เรายังสามารถเอามาทำอะไรต่อได้บ้างนะครับ ตัวแรกเลยแน่นอนฮะ อันนี้เลี่ยงไม่ได้ วัตถุประสงค์หลักที่หลายๆองค์กรเอา KPI มาใช้ก็คือเพื่อที่จะประเมินผลงานวัดผลงานเป็นเครื่องมือที่ชัดเจนในการที่จะดูว่าผลงานของพนักงานแต่ละคนเนี่ยออกมาแล้วมันเป็นยังไงได้ตามเป้าหมายไหม ถ้าได้ตามเป้าก็ถือว่า good ดีกว่าเป้าก็ very good กันไป แต่บางองค์กรเนี่ยก็ลืมไปนะครับว่าเราสามารถใช้ KPI ในการดูผลงานของทีมก็ได้นะครับ เป็นลักษณะของทีม KPI เพื่อเอาไปใช้อะไรฮะ หลายประโยชน์ หลายๆองค์กรก็เอาประโยชน์ตรงนี้ไปใช้โดยการที่จะให้พวกทีม Incentive รางวัลที่ตอบแทนการทำงานเป็นทีมนะครับ รวมถึงผลงานขององค์กรเราก็กำหนดเป็น Corporate KPI ได้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะองค์กรที่จะหยิบเอา KPI มาใช้แบบจริงจังนะฮะ เริ่มต้นเลยเนี่ยท่านจะต้องมี Corporate KPI ขึ้นมาก่อนเลย ก็คือเราเรียกว่า Corporate Objective or KPI นี่แหละฮะ โดยที่เบอร์หนึ่งขององค์กรนะฮะ CEO MD จะต้องเป็นคนกำหนดขึ้นมาให้ชัดเลยว่าเป้าหมายปีนี้ที่ไปเป็นขององค์กรน่ะเราอยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะฮะกำไรยอดขายต้นทุน เรื่องของลูกค้าจะต้อง happy ยังไง เรื่องของสินค้า จะมีเวอร์ชั่นใหม่เกิดขึ้นไหม จะมีการพัฒนาตัวสินค้าใหม่ๆ แบบไหนอย่างไรนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ process ในการทำงานที่จะทำให้มัน lean ขึ้น waste ต่างๆ ที่จะต้องตัดทิ้ง หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเอา เทคโนโลยี AI อะไรต่างๆ เข้ามาทำงาน นี่คือการตั้งเป้าในเชิงของ process แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ปัจจุบันเลี่ยงกันไม่ค่อยได้ แล้วก็มักจะอยู่ใน corporate KPI ก็คือเรื่องของ people นะการบริหารคนปีนี้คนของเราจะต้องเป็นอย่างไรจะต้องมีความสุข จะต้องแบบว่ามีคนหลายกลุ่มอยู่ร่วมกันอย่างเป็นมิตรเป็นธรรมอะไรต่างๆนานานะฮะจะต้องดึงดูดคนเก่งแบบไหนเข้ามาต้องเก็บรักษาอย่างไร สิ่งเหล่านี้มันเป็นภาพใหญ่ที่ CEO ต้องกำหนดขึ้นมา พอเรากำหนดขึ้นมาได้เนี่ยผมว่า corporate KPI แล้วก็ target นะฮะเป้าหมายเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญในการที่จะกระจายเป้าหมายเหล่านี้ ลงสู่หน่วยงาน หน่วยงานก็ต้องรับมาโดยปริยาย เพราะว่าทุกหน่วยงานประกอบกันเป็นองค์กร เพราะฉะนั้นองค์กรมีเป้าตัวนี้แต่ละหน่วยงานก็ต้องเสมือนเป็นจิ๊กซอว์แต่ละตัวที่ประกอบภาพใหญ่เข้าด้วยกัน พอหน่วยงานรับเป้าหมายบางส่วนไปละ พนักงานในหน่วยงานนั้นก็รับเป้าหมายของผู้จัดการหน่วยงานนั้นลงไป ภาพนี้มันเกิดขึ้นได้จริงจริงๆนะครับ เวลาเราเอา KPI มาใช้ผมถึงมักจะแนะนำว่าควรจะต้องเริ่มต้นจากเบอร์หนึ่งก่อนเลย ถ้าจะให้มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนาะบางองค์กรนี่เริ่มต้นจากพนักงานตั้งตัววัดกันเอง เริ่มต้นจาก Department Manager มาเรียนรู้เรื่องการกำหนด KPI สุดท้ายแล้วมันก็ต่างคนต่างตั้ง แล้วก็มักจะเกิดปัญหาว่าเอามาทะเลาะกันเองนะครับ อันนี้คือประเด็นแรกเลยที่เรามักจะใช้ KPI ประโยชน์อันที่ 2 ที่ใช้ KPI ได้เป็นประโยชน์มากๆ คือใช้ในการขับเคลื่อนกลยุทธ์ขององค์กร ถ้าเราทำอย่างถูกต้องอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังครับ เป้าหมายองค์กร ที่กำหนดชัดเจนเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวที่ MD หรือผู้บริหารระดับสูง ใช้ประกอบในการมอนิเตอร์ครับตรวจสอบความคืบหน้าของเป้าหมายแต่ละตัวว่าแต่ละเดือนเนี่ยขับเคลื่อนไปถึงไหนแล้ว มันเป็นการ ทำให้กลยุทธ์หรือเป้าหมายองค์กรมันเกิดขึ้นจริงอะครับหน่วยงานทุกหน่วยงานจะต้องมี action plan เพราะฉะนั้นทุกเดือนเราสังเกตนะฮะองค์กรที่ทำ KPI อย่างเป็นระบบเนี่ยทุกๆเดือนตัว Manager แต่ละฟังก์ชันแต่ละหน่วยจะต้องเข้ามารายงานความคืบหน้าของตัว KPI ที่เขารับไป บางหน่วยงานต้องรับร่วมกันก็ต้องมา report ร่วมกันว่าเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงติดปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราจะแก้ไขปัญหานั้นในเดือนถัดไปอย่างไร เพราะฉะนั้นพอปลายปีถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับกลยุทธ์องค์กรมันก็วิ่งเข้าไปหาเป้าหมายที่เรากำหนดไว้นั่นแหละ นี่คือประโยชน์ข้อที่ 2 ประโยชน์ข้อที่ 3 คือช่วยในการตัดสินใจของผู้บริหาร ตัดสินใจเรื่องอะไรฮะ เรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งบประมาณ ว่าเราควรจะใช้งบประมาณไปทางไหน ถ้าเรามี corporate KPI ชัดเจน มีกลยุทธ์ที่กำหนดเป้าหมายเป็นตัวเลขชัดเจนแน่นอนฮะ ผู้บริหารก็ต้องตัดสินใจวิ่งไปตามกลยุทธ์นั่นแหละ อยู่ๆดีๆ จะมีเรื่องโผล่ขึ้นมา ซึ่งไม่ได้อยู่ในกลยุทธ์เนี่ยมันก็จะง่ายในการที่จะจัดสรรทรัพยากรต่างๆ ให้มันเหมาะสม เพราะฉะนั้นถ้า KPI ชัด การตัดสินใจของผู้บริหาร แล้วก็การยอมรับในการตัดสินใจของผู้บริหารของบรรดาพนักงานเนี่ยจะเกิดการยอมรับได้ดีขึ้น นี่คือประโยชน์ข้อที่ 3 นะครับ ประโยชน์ข้อที่ 4 คือช่วยในการที่จะทำให้ผลงานในภาพรวมขององค์กรดีขึ้น ก็ KPI ทุกตัวนะครับมันเป็นช่วย มันคือเป้าหมายอ่ะมันเวลาเรามีเป้าหมายแน่นอนพนักงานก็อยากที่จะบรรลุเป้าหมายมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะเวลามีความท้าทายอะไรบางอย่างถ้ามันไม่ได้ยากจนเกินไปเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวพิสูจน์ความสามารถของคนในการที่จะไปสู่เป้าดังนั้นเป้าหมายที่ชัดเจนมันช่วยส่งเสริมแรงจูงใจในการทำงานของพนักงานในการบรรลุอันนั้นด้วยแล้วถ้าแรงจูงใจนั้นได้รับการส่งเสริมความท้าทายแล้วปรากฏว่าบรรลุเป้าองค์กรก็ตอบแทนด้วยรางวัลผลงานที่อาจจะเป็นทั้งตัวเงินแล้วก็ไม่เป็นตัวเงินเนี่ยมันก็จะยิ่งไปส่งเสริมเรื่องแรงจูงใจของพนักงานมากขึ้นไปอีกดังนั้น KPI ทำได้ถ้าทำได้ดีนะฮะแรงจูงใจในการทำงานจะสูงขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็น talent ขององค์กรนะครับตัวถัดไปฮะที่เป็นประโยชน์ก็คือเรื่องของการใช้ในการสื่อสารร่วมกันเวลามี KPI เวลามี corporate department แล้วก็ลงสู่ KPI พนักงานเนี่ยเราจะใช้ KPI เหล่านี้ในการที่จะสื่อสาร ความคืบหน้าสื่อสารถึงความสำคัญสื่อสารถึงวิธีการคิดวิธีการในการจัดสรรงบประมาณจัดสรรทรัพยากรต่างๆเราใช้ตัวนี้ในการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาดังนั้นองค์กรที่มี KPI ชัดเจนมีระบบบริหารผลงานที่ดีสังเกตนะครับเขาจะพูดถึงเรื่องนี้เป็นธรรมชาติเลย ทุกเดือนผ่านไปจะต้องเป็นยังไงบางคนพูดด้วยความท้าทายและความสนุกด้วยซ้ำไปว่าปีนี้เราจะต้องช่วยกันบรรลุเป้าตัวนี้ให้ได้คือมันเป็น achievement ที่พนักงานแบบอยากบรรลุอะนะฮะอันนี้คือองค์กรที่เขาเน้นเรื่อง performance management จริงๆสุดท้ายก็คือเราสามารถใช้ข้อมูล KPI ทั้งหมดที่เราใช้ในระบบบริหารผลงานเนี่ยไปประกอบกับการบริหารทรัพยากรบุคคลได้นะครับเช่นเรื่องของการอัตราการเปลี่ยนแปลงของพนักงานประสิทธิภาพในการของพนักงานในการพัฒนาผลงานซึ่งมันก็จะออกมาเป็น IDP ออกมาตัวผลงานพนักงานถ้าออกมาแล้ว ตรงตามเป้าหมายที่เขาทำจริงๆผลงานดีไม่ดีอย่างไรมันเอาไปเชื่อมโยงกับระบบการพัฒนาของพนักงานได้ด้วยเชื่อมโยงกับระบบการให้รางวัลที่มันเป็นธรรมมากขึ้นมีความโปร่งใสมากขึ้น ในระยะยาวมันก็จะช่วยให้คนเติบโตเพราะด้วย KPI ตัวเดียวนี่แหละที่เราต้องทำให้มันเต็มรูปแบบทั้ง corporate function แล้วก็ individual เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามความสำคัญของแค่เพียงคำว่า KPI นะครับเพราะผมเห็นหลายองค์กรนี่มองแค่เพียงเครื่องมือเล็กๆในการที่จะเอาใช้ในการประเมินผลแล้วก็จบแต่ถ้าเรามองให้มันลึกซึ้งไปกว่านี้เครื่องมือตัวนี้ช่วยในการบริหารธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมาหลายองค์กรแล้วนะครับฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะฮะพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ